สวัสดีค่ะ ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ขอให้ชาวกรมสรรพาวุธทุกท่าน มีความสุขกาย สุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาค่ะ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน วันนี้วันไหนไม่สำคัญ เท่ากับเราอยู่พร้อมหน้ากันในวันขึ้นปีใหม่ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารัก และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ทำงานอย่างหนักตลอดปีที่ผ่านมา สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังตลอดปีค่ะ
สวัสดีพี่น้องครอบครัวกรมสรรพาวุธทหารอากาศทุกท่านครับ เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามของนายทหารนักเรียน หลักสูตรช่างสรรพาวุธรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด กระผมขอเป็นตัวแทนกล่าวคำอวยพรปีใหม่แด่ทุกท่าน ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่แต่ละท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลคุ้มครองให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ความสำเร็จ และความสมหวังตลอดปีใหม่นี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับผมนายสันติพจนาครับหรือว่าแมวเองนะครับสังกัดผจงกรวหนึ่งครับวันนี้ถือโอกาสมาอวยพรปีใหม่ให้ข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการกรมสรรพาวุธทหารอากาศทุกคนครับผมก็แม้ไม่มีอะไรมากครับผมขออวยพรปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งกับ ปีเก่าไปสิ่งไหนที่ดีๆก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขสนุกสนานขอให้สมความมุ่งมา่ดังปรารถนาทุกๆคนครับจากแมวครับ